สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะชวนทำแยมมะม่วงดิบนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยค่ะ แล้วมะม่วงดิบช่วงนี้ก็เยอะ <laughs> พายุมากิ่งมะม่วงหัก ขายก็ขายถูก ก็เอามาทำแยมไว้กินมั่งนะคะ วิธีทำแยมก็ทำง่ายๆนะคะ ปอกมะม่วงแล้วก็ฝานด้วยมีดสองคมนะคะ การทำแยมเราจะใช้มะม่วงมากกว่าน้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ใส่โถปั่นนะคะ ปั่นมะม่วงนะคะ ให้เข้มข้น คือใส่เนื้อมะม่วงเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่กระทะ ที่เราจะกวนได้สะดวกสะดวกนะคะ ตั้งไฟ กวนจน จนมะม่วงเดือดสุกนะคะ สุกเสร็จแล้ว ก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนำเลย น้ำตาลจะเยอะมาก ถ้าใครชอบให้มีรสเกลือตัดนิดหน่อยก็ปรุงเข้าไปใส่เกลือเข้าไปนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแต่เนื้อมะม่วง มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยติดกันนะคะ คือถ้าหากว่าเขาทำจริงๆเขาใช้เพคตินเราไม่ใช้ แม่ครูใช้แป้งข้าวโพดนะคะ คือแป้งข้าวโพดกับแป้งถั่วมันจะมีคุณสมบัติพิเศษ คือเวลาสุกแล้วมันจะใสนะคะ แล้วก็ดูที่ไม้ของเราคนนั้น ไม้พายที่เราคนนะคะ นำแป้งข้าวโพดหรือแป้งถั่วประมาณสักสองช้อนชาเนี่ยนะคะ ใส่ในถ้วย เสร็จแล้วก็เอาน้ำเย็นผสม คนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่ในหม้อแยมนะคะ หม้อร้อนๆ เสร็จแล้วก็คน คนจนแป้งใสอะค่ะ ถ้าแป้งใสแล้วก็คือสุกแล้ว ไม่ยากเลย เสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ขวด เราไม่มีสารกันบูด แล้วก็เอาเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เรากินเหมือนแยมทั่วไป ทำแยมง่ายมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินแยม ผลไม้บ้านเรา นะคะ มะม่วงแยมมะม่วงดิบค่ะ สวัสดีค่ะ